ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เพสกาลามิคทยวัน เป็นป่าในเขตกรุงสุงสุมารคีระณแคว้นภัคคะ ครั้งนั้นพระศาสดาทราบถึงความปริวิตกของพระอนุรุทธะที่ป่าปาจีนวังสะ ซึ่งเป็นป่าไม้ไผ่ทางตะวันออกของหมู่บ้าน จึงว้าไปปรากฏตรงหน้าและแสดงธรรมะของมหาบุรุษนั่นคือ มหาปุริสวิตก8ประการ ให้พระอนุรุทธะติตรึกในธรรมเหล่านี้ได้แก่ 1. เป็นธรรมของบุคคลผู้มักน้อย 2. เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ 3. เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด 4. เป็นธรรมของบุคคลที่อยู่ในความเพียร 5. เป็นธรรมของบุคคลที่มีสติตั้งมั่น 6. เป็นธรรมของบุคคลที่มีใจตั้งมั่น 7. เป็นธรรมของบุคคลผู้มีปัญญา 8. เป็นธรรมของบุคคลผู้ยินดีในธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เนิ่นช้าในพระนิพพาน และให้พระอนุรุทธะตีตึกในธรรมทั้ง 8 ก็จะได้ฌานสี่เป็นเครื่องอยู่ในที่นั้น และให้พระอนุรุทธะจำพรรษาที่ปาจีนวังสาในแคว้นเจตีต่อไป จากนั้นพระองค์ก็วาบกลับมาแสดงธรรมเหล่านี้ให้กับภิกษุทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง พระอนุรุทธะได้หลีกเร้นไปปฏิบัติคนเดียว จึงบรรลุอรหันต์ที่ป่าปาจีนวังสาในที่นั้นเองครับ